โอ้โหนั่นอักษร A ไม่ใช่เหรอ
ใช่เลยแล้วเขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ให้ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะให้เราวิ่งแข่งอะนะ
วิ่งแข่งเหรอให้นั้นเจออีกหนึ่งแล้วว่า
อย่างนี้เราจะต้องเก็บคุณ Alphabet ตัวอักษรแถมจะต้องเก็บกุญแจด้วยโอ้โหมาแล้ว
อ๋อรวมร่าง
รวมร่างไปทำอะไรอ่ะ
ไปสู้กับฝั่งตรงข้ามนี่แน
โอ้โห่โอ้โห
เดี๋ยว
เอาล่ะจัดการนี่เลยตัวไอนี่เลยนี่เลย
นี่อ๋อ กำลังจะมองเป็นกระบองเพชรตัวไอเหรอเนี่ย
จัดการเรียบร้อยแล้วเราเสีย Alphabet ไป2อะนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่เลยเก็บมาเพิ่มให้ได้เยอะๆงั้นหมายความว่านี่ตัวอักษรเข้ามาตีกันงั้นเหรอ
<laughs>
<laughs> ตัวอักษรตีกันได้ด้วยเหรอ
ได้เราจัดการเลยดีกว่าพี่ฝนมาเร็ว
อย่างนี้เราจะต้องเก็บไว้ได้เยอะๆนี่ดูท่าเดินซะก่อนตุ๊ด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 ต้วมเตี้ยมหน้าดู
ตุตะตุ้มตุ้ยโอ้ยได้มาสองเองอ่ะ
อย่างนี้เราจะต้องเก็บเพิ่มนี่ได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วโอ้โห
โอ้มีเป็นกองทัพเลยอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะนั่นบูนี่นะ
นั่นพระราชาบลู
นี่ไงตัวบีนี่ไงใช่ไหม
อ๋อนี่ไงกรีนใช่แล้ว
อ้าวเราต้องจัดการแล้ว
ไฟเลยนี่
นี่นี
อย่างนี้เราจะต้องช่วยกันนี่ลุมเลยลุมอย่างนี้ไม่ดีเลยทุกคน
่ โอ้โห เขาเก่งมากเลยนะพี่ฝน
เอาตัวอักษรตีกันเอง คิดได้นะทุกคน
เอาละต่อไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยนี่เป็นเกมสนุกสนุกหมายความว่าเราจะต้องนี่เลยสุ่มแล้วจะได้เหรียญมา
เอาละต่อไปเราต้องช่วยกันเก็บคุณเอมาเยอะๆนะ
ใช่แล้วเก็บคุณเอมาเยอะๆนี่เลยเพื่อไปจัดการพระราชา Alphabet ที่ชั่วร้าย
มาจัดการกันเลยดีกว่าปึ๊บ
ฮึบ นี่แน่แสดงว่าพวกเขาจะต้องนี่กันมาก่อนแน่เลยมีเรื่อง
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
จัดการได้แล้วนี่โอ้โห
เฮ้ยเรา โหเรามีเต็มเลยอ่ะ
Alphabet ที่ชั่วร้ายมีตัว C มีตัว B แถมมีตัว A มีอะไรในเต็มไปหมดเลย
มีตัว J อยู่ข้างหลังด้วยพี่ฝน
นี่เลยจัดการ
นี
ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่แต่ว่าสนุกดีเฮ้ยจะจัด
่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหสู้ไม่ได้แล้วทุกคน
โอ้โห เฮ้ยดูตัว C ดิอย่างเก่งอ่ะ
สุดยอดไปเลยงั้นหมายความว่าเราจะต้องเก็บ Alphabet มาให้เยอะๆอ่ะ
โอ้ยเราสู้เขาไม่ได้จริงๆหรอ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้มาเก็บต่อดีกว่าไม่รอแล้วนะ
อืม รู้สึกว่าตัว A ของเราเนี่ยเขาจะอ่อนแอไปหน่อยนะ
ใช่แล้วดูสิเดินต้วมเตี้ยมน่าดู
เราต้องเอามาเยอะๆนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เอาเพิ่ม
ฮึบ ฮึบนี่เลยแถมมีสิ่งกีดขวางเรา
เอาโธ่ <laughs> อะไรของพี่ฝนใจเย็น
มีสิ่งกีดขวางระหว่างทาง
ๆเราต้องเอาไปเพิ่มให้เยอะที่สุดไม่งั้นเราจะแพ้เขา
ใช่แล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ไปเลยพี่ฝนเก็บดีๆเก็บดีๆเก็บเลย3เลยเก็บปับปับปับ
ไปเลยนะ เก็บดีๆเก็บให้ดีทุกคน เก็บ ไม่ได้มันเลื่อนไม่ไป
ทำไมอ่ะ
มันเลื่อนไม่ไปไง
เฮ้ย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 เกือบไปแล้ว
เกือบไปเกือบไปเฮ้ยอันนี้เต็มกระดานแล้วอ่ะ
แล้วทำไงดีอ่ะเอ้ย
จัดการเลยเพิ่มได้เปล่า
อันนี้ คืออะไรอ่ะมี5บวกเข้ามาด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวอ๋อเรา up level ได้ด้วยเหรอ
ฮะอ๋อรวมกัน
เฮ้ย
โห
สุดยอดไปเลย
รวมร่าง
อ๋อรวมร่าง Alphabet อย่างนี้เรานี่เลยรวมต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรารวม A แล้วเป็น B อ๋อ
อ๋อรวม A แล้วเป็น B แล้วได้เป็น C ด้วยทุกคน
โถกว่าจะเล่นเป็น
อ๋อสุดยอดไปเลยอ่ะอย่างนี้เรารวมร่างแล้วเกิดความแข็งแกร่ง
งั้นเดี๋ยวเรารวมเป็นตัว Z ไปเลย
A ให้ถึง Z เลยทุกคนนี่
<laughs> เอาให้ครบกันไปเลยใช่ไหม
เรารวมนี่เลยเรารวมได้อีก A B แล้วสิโอ้
โอ้ดีโอ้สุดยอดไปเลยเรารวมได้ตัวดีแล้ว
ดี พระราชาดีออกมาแล้วอย่างนี้เราจะต้องจัดการ
นี่
Alphabet ได้แน่นอนนะมันตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่ตัวเดียวกันเราเป็นพระราชาฝั่งดีแล้วไงเราดีไง
อ๋อเป็นพระราชาฝั่งดีแล้วฝั่งนั้นเป็นพระราชาชั่วร้าย
นี่เราต้องจัดการให้ได้
เอาล่ะตอนนี้โอ้เรามีเพิ่มมาอีก
เฮ้ย ที่เราเก็บเพิ่มมาเมื่อกี้ไง
โอ้โหอย่างนี้สุดยอดไปเลยนี่รวมร่างได้เจีย
โอ้ไอแล้วกลายเป็น G ด้วย
โอ้ยนี่ถ้าเรียนภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเราจะไม่รู้เลยนะว่าตัวต่อไปคืออะไร
ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว <laughs> A B C D E เอาแล้ว F หายไปไหนอ่ะ
ยังไม่ได้รวมไม่ถึงไง
อ๋อยังรวมไม่ถึงนะสู้ได้ยังเน่โอ้โห
นี่แค่นี้สู้ได้สบายอยู่แล้วโอ้โห
อย่าลืมนี่ดูอย่าลืมบอกไปเลยว่าข้างหลังเนี่ยแผงหลังเขาพ่นไฟได้ด้วย
ตัว G นี่ไงพอสูงๆแล้วเขาจะกลายเป็นเหมือนพ่อมดอ่ะ
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะตัวอักษรตีกัน
ว้า ตัวอักษรตีกันเนี่ยสุดยอดเลยเอาไปกันต่อดีกว่า
<laughs> เฮ้ยมีสุ่มด้วยกล่องสุ่มนี่
มีบล็อกเนี่ย lucky block อ่ะเปิดขึ้นมาได้เป็นอะไรอ่ะ ได้เป็นอันนี้เหรียญ
ได้เหรียญอ๋อกุญแจที่เราเก็บเอาไว้นี่ดีจังเลย
เอาแล้ว ตอนนี้เราจะต้องรวมตัวอักษรให้ได้เยอะๆแล้วเราก็จะรวมร่างจาก A ให้ถึง Z เลย
ก่อนอื่นเนี่ยตัว A อย่างเดียวนี่มันจะรอดไหมเนี่ย
เราสามารถฟุบฟับฟุบฟับได้ไหม
นี่ไงฟึบฟับได้แค่นี้พี่ฝน
พอมันฟุบฟับไม่ได้โอ้โอ้โดนเกี่ยว้ไปหน่อยไม่เป็นไรแล้วยังพอมีอยู่โอ้โหข้างหลังนั่นเขามีพวกมาเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ ใช่โหแล้วตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยทำไงเขามีตัว J ด้วยอ่ะ
อย่างนี้เราจะต้องรวมร่างกันเปล่า
โอ้แล้วเขาเป็นตัว J แล้วเราจะสู้ไหวเหรอพี่ฝน
เราไม่มีเจทำไงดีอ่ะ
เราไม่มี J เรามีแค่ D มี C มี I แล้วก็มี G เอง
ทำไมเราไม่เรียงไปตั้งแต่ A B C ถึงอะไรไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเรามี D 2 D แล้ว
เรามีดีมากอ๋อเราได้
ฮ่า
E มาแล้ว
เราได้ E เราดูหน้า E ดิ
โอ้โหสุดยอดตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไม
ตื่นเต้นมากเลยโอ้
เอารวมกันต่อมาหรือว่าจะสู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนเรามี E แล้วอย่างนี้เอ้ยลืมไปเลยเราจะต้องรวมร่าง E ให้ได้สองตัวเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรวมร่างกันน่าจะอะไรนะ A B C D E F
F เหรอ
เดี๋ยว ต้องร้องเพลงถึงขนาดนั้นเลยถึงจะจำได้ทุกคน
พี่ฝนไม่พอนะ
ไม่พอเพราะนั้นเราก็นี่เลยแล้วกันสู้เลย
เออเรายังเหลืออยู่อีกเปล่าเนี่ยเหลือหมดแล้วเนี่ย
เราหมดแล้วเราสู้เลย ตื่นเต้นมากเลยอยากรู้ว่า E เนี่ยเขาจะจัดการยังไงโอ้โหเขาเป็นกองทัพ
งับ E งับ
E งับเลยเป็นกองทัพทัพหน้านี่ โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆไปเลยเนี่ยตัวอักษรตีกัน
รู้สึกว่า C กับ E เขาจะแข็งแรงอยู่นะ
ใช่แล้วเขาแข็งแกร่งมากเราอยากได้พ่อมดเยอะๆอ่ะทำไงดีอ่ะ
พอหม ดเยอะๆก็ต้องรวมกันขึ้นไปไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็น bonus level นี่ตึ๊ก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 ตึ๊
อืม
จัดการเราจะต้องเก็บเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนั่นอะไรนั่น F นี่นะ
ใช่แล้ว F โอ้โหโอ้โห
F F อ้าว
เฮ้ยเราจะต้องจัดการ F แสดงว่า F เป็นวายร้าย
นี่เขามาบังตั้งแต่ตอนนี้แล้วเหรอ
ใช่ใช่เอาหลบยังไงหลบไงโอ้เอาเดี๋ยว่แย่แล้วทำไงดีเหลือตัวคนเดียวแล้วทีนี้
โธ ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
<laughs> ทำไงดีต้องรวมกันนะเปล่าเนี่ยโอ้โหข้างหลังมี G 3ตัว
โอ้มีจีแข็งแกร่งมากทุกคน สู้ได้นี่มีพ่อมดอยู่
เรามี E เรามี
นี่
E ไงเราไม่กลัว
จัดการนี่ E งับเลยเนี่ย E เป็นกองทัพหน้าจัดการเลยแค่ E ตัวเดียวก็สบายแล้วเหลือ
เราเห็น E แล้วรู้สึกว่าฟันของ E กับ C เขาจะแข็งแรงไง
สุดยอดไปเลยนะเนี่ยโอ้อย่างนี้เราจะต้องรวมร่างให้ได้ E เยอะๆอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะไปถึง Z เนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
เดี๋ยวเราเล่นไปต่อกันดีกว่านี่รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยนะไม่เคยเจอเนี่ยตัวอักษรตีกันมาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบวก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 พี่ฝนบวก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บวกไงเข้าตรงไหนบวกตรงนั้นไง
เข้าตรงไหนบวกตรงนั้นอ๋อนี่ไงมันมี15กับ10เพราะนั้นเรา
บวก 15บวก15
เอานี่เลยบวกเยอะๆโอ้โห
ปึ๊บ โอ้โหบวก3บวก3 โอ้โห
นี่มีลบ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 ก่อนลบก่อน
เอ้ยรอ <laughs> ไปลบ2ไปลบ2ไปลบ 2
เอาลบสองลบสองนี่โอ้โหข้างหน้าทำไง้อะ
โอ เรียบร้อยอ่ะ
โอ้เหลือแค่นี้เหลือแค่4เองอะ
เอ้ย
อย่างนี้เราจะสู้เขาได้เหรอ
ไม่รู้รวมก่อนดีกว่ารวมร่าง
รวมร่างรวมร่างเดี๋ยวเอา B รวมกันนี่แบบนี้เลย
นี่มี C แล้วเห็นเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกองทัพฝั่งตรงข้ามเขามี E อ่ะ
ใช่โอ้ถ้ามี E เขาจะแข็งแรงนะ
เขาจะแข็งแกร่งทำไงดีอ่ะเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยรวมร่าง I นี่มี G เพิ่มเดี๋ยวรวม G ดิ
เออถ้ารวม G เป็นอะไรอ่ะ
นี่ไงเป็น J
อ๋อ J อันนี้
อ้อ
น่าจะเป็นพ่อมดนะเพราะไม่มีฟัน
จริงเหรอฟันน้อย
อืม อืมฟันน้อย
อ๋ออย่างนี้เราจัดการได้ยังอ่ะสู้เลย
ต้องลองดูปึ๊บปั๊บ
โอ้จริงๆด้วยเป็นพ่อมดจริงด้วย
นี่นี่นี่โหแต่แรงแต่แรง
แรงน่าดูเหมือนกันนี่ E สู้กันแล้ว
แรง
E สู้กันแล้ว
แรงโอ้ยแต่ E เราแย่แล้ว
เออ E เราเป็นฝ่ายชนะ
E เราชนะแต่ E เราจะตุยแล้ว
E เออ
เออ
E ตุยไปแล้วเหลือ I กับ J
ดีนะเนี่ยเรายังเหลือ2ตัวข้างหลังอยู่
โอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยตัวอักษรตีกันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมาก่อนโอ้เอางี้ดีกว่าพวกเราเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมารวมร่างกันใหม่วันนี้ขอให้พี่เอของเราไปพักก่อนก็แล้วกัน